กว๊านพะเยาเป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่สำคัญ ปัจจุบันกว๊านตื้นเขิน ไม่สามารถกักเก็บน้ำได้มากนัก จึงมีการดำเนินการพัฒนากว๊านพะเยาตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำ อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ตุ้ม ตำบลท่าจำปี ก็เป็นพื้นที่ต้นน้ำของกว๊าน พื้นที่ส่วนใหญ่ของตำบลท่าจำปี เป็นพื้นที่ทำการเกษตร โดยเฉพาะการปลูกข้าวนาปีและข้าวนาปัง
น้ำไม่พอ หนึ่ง ถ้าอย่างเงี้ยฤดูฝนเนี่ยฝนตกลงมาเราไม่มีฝายนะไม่มีที่กักเก็บน้ำอย่างอ่างอ่างก็ไม่พอข้อหนึ่ง นาปังนาปี เออบ่อปลา สามอย่างนี้ก็ไม่ไม่ไม่พอใช้แล้ว สามล้านกว่าลูกบาศก์เมตรนี่นะน้ำ คือมันจะไม่พอใช้
เนื่องจากอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ตุ้ม มีตะกอนดินสะสมจำนวนมาก พื้นที่กักเก็บน้ำหายไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และปริมาณน้ำที่กักเก็บไว้ไม่เพียงพอในการทำการเกษตร จึงมีโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ตุ้ม
ทางโครงการนี้เป็นโครงการ งานปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำนะครับ ตามนโยบาย คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ดำเนินการโดยกองทัพบกนะครับ ส่วนส่วนของกองทัพบกเนี่ยได้รับการประสานจากทีมงานอุทกพัฒน์นะครับ ทีมงานอุทกพัฒน์เนี่ยก็จะประสานงานในพื้นที่ในจังหวัดพะเยาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นส่วนร่วมซึ่งกันและกันระหว่าง ทางเอกชน แล้วก็ทางทางกองทัพบกนะครับ ร่วมกันปฏิบัติงานในพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำแม่ตุ้มนะครับ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าไร่นะครับ ส่วนที่ที่เราจะดำเนินการเนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดสิบไร่นะครับ ระยะการดำเนินการอยู่ที่ เจ็ดสิบ วันนะครับ อันนี้เป็นโครงการ เป็นกึ่งหนึ่งของกองทัพภาคที่สามที่มาช่วยในการขุดลอก พื้นที่นี้นะครับ สืบเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ดอยด้านขวามือนี้จะเป็นดอยหลวงนะครับ เกิดดินพังถล่มขึ้นมานะครับ ไหลพัดพานำตะกอนนะครับมาทับถมบริเวณด้านหน้านะครับ ซึ่งเกิด ทำให้เกิดความตื้นเขินของอ่างเก็บน้ำทำให้ไม่สามารถเก็บกับน้ำได้ เต็มประสิทธิภาพนะครับ ในห้วงหน้าแล้งนะครับ ก็น้ำไม่พอไม่พอใช้
จากปัญหาภัยแล้งในฤดูฝน ทำให้มีน้ำในการทำการเกษตรไม่เพียงพอ จึงมีโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ตุ้ม เพื่อเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำให้เพียงพอต่อการทำการเกษตร ในหน้าแล้ง และเป็นการพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำกว๊านต่อไป